สวัสดีครับ ช่องเบสเอวีครับ วันนี้เรามาสาธิตวิธีนี่จุดธูป จุดธูปยังไงให้นี่นะครับ ไม่ให้มันดับ ก่อนอื่นเราต้องมี นี่ครับธูปอันนี้ผมอยู่ที่วัดนะครับ นี่ครับ เราต้องมีสำลี แล้วก็มียาหม่องนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ยาหม่องครับผม ยาหม่องกับสำลีป้ายลงไปเนี่ยครับอย่างนี้ครับ นี่ครับ พัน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  จุ่มลงไปเลย เชื้อเพลิงอย่างดีนะครับยาหม่อง นี่ครับ แล้วก็หยิบไฟแช็กมา นี่ครับ จุดเลย นี่ครับ เวลาทำ นี่ไม่ดับไม่มีดับนะครับ ดูไฟเราก็ปักที่กระถางลงไปเลยครับ แนะนำให้ซื้อนะครับผม ยี่ห้ออะไรก็ได้ติด นี่ครับตอนนี้เรามาไหว้หลวงปู่อยู่ สุดยอดครับผม เริ่มติดแล้วครับ หมามา นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้มันดับก่อน อย่าลืมกดติดอันนี้ครับไม่มีดับเลยเห็นไหม ตอนนี้ผมถ่ายที่วัดบ้านผมเองนะครับบ้านหัวนา เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามด้วย นี่ครับ ดูใกล้ๆ